ข้าขอโทษด้วยท่านตา ข้ายังไม่ได้ ตอบแทนพระคุณและความปรารถนาดีของท่าน เหตุใดนะโชคชะตา ถึงได้นำพาพวกเรา ให้ต้องเจอเรื่องนี้ ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ หากว่ามีวิธีใด ที่จะทำให้ท่านได้สติขึ้นมา และช่วยท่านให้พ้นภัยในครั้งนี้ได้ ข้าจะรีบทำมันในทันที แต่ข้าเองก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงท่านตาถึงจะฟื้น หากเพียงแค่ได้รู้
ตอนนี้ข้าอาจจะไม่สามารถช่วยเจ้าจากอำนาจมืดอันแข็งแกร่งของมานิมาริกาได้ก็จริงนะพารุณ แต่ข้าใส่กลิ่นพิเศษลงไปในดอกจำปาเพื่อให้เป็นพลังวิเศษในยามที่เจ้าต้องการใช้หรืออาจจะเป็นในยามคับขัน มันไม่อาจเปลี่ยนจากความเป็นกลายเป็นความตายแต่มันสามารถช่วยรักษาความเจ็บทั้งหลาย และช่วยฟื้นคืนพลังได้
ข้ารู้แล้วท่านเสนาบดี เราไม่อาจชุบชีวิตได้ เหตุใดเทวีแห่งธรรมชาติใส่กลิ่นลงไปในดอกจำปาข้ารู้แล้วเหตุใดนางทำเช่นนั้น แล้วข้ารู้แล้วด้วยว่าเราจะหนีไปจากที่นี่ได้ยังไงอะ
แล้วพวกเราจะหนีออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ ใครจะมาปล่อยพวกเราออกไปอะฮะ
ท่านตาไง
ท่านตาเหรอแต่ว่าท่านยังหลับไม่ได้สติอยู่เลยนะพารุณ
ท่านพี่จำปา ท่านได้ยินข้าหรือไม่ ท่านได้ยินเสียงของข้าใช่ไหม ได้โปรดส่งกลิ่นของท่านออกมา กลิ่นที่เป็นพรจากเทวีแห่งธรรมชาติ ท่านตาจะได้ฟื้นโดยเร็ว
ข้าไม่ควรเก็บดอกจำปาเอาไว้ที่นี่ เจ้ากับพี่ชายของเจ้าอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อข้าได้ ข้าควรจะย้ายดอกจำปาออกไป ไว้ตำหนักข้าจะปลอดภัยกว่า <laughs>
นางเอาท่านพี่จำปาไปแล้ว แบบนี้ เราจะช่วยท่านตาได้ยังไงล่ะ อภินิหารเจ้าหญิงผู้กล้า จันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:50 น.